ครับผมคลิปสองผ่านไปไวเหมือนตัดต่อนะครับ เรามาดูอาจารย์เอิร์ธโชว์อิเล็กโทรนกันนะครับผมเอาจังหวะเงี้ยงก็ได้ครับผม
ยังก็ได้คอยสิเล่นเพลงหยังน้อ
ครับผม อาจารย์เรียนต้นไปได้ก็ได้ครับเรียนชั่วโมงหนึ่งก็ได้ครับ พอมีไฟว่าครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยหากัน
ครับ อาจารย์นักดนตรีครับอันนี้รวยกว่าหมอลำแล้วนะครับตอนนี้ เสี่ยเอิร์ธของเรานะครับ เสี่ยเอิร์ธเรานะฮะ โว้ตกใจเบิดเลยนะครับ อันนี้เป็นลายอะไรครับอาจารย์ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณอาจารย์เอิร์ธมากเลยครับเดี๋ยวให้อาจารย์เอิร์ธฝากช่องทางการติดต่อนะครับหรือว่าผู้สาวอยากท่านไปสี่นะครับ
ครับ ยาเถอะครับ
<laughs> เอาฝากช่องทางการติดต่ออาจารย์เอิร์ธหนะครับผม
ครับ ไอ เฟซบุ๊ก ชื่อเอิร์ธซื่อๆนี่แหละครับ
ครับผมเราจะไปขึ้นให้ครับให้เราไปไปหาเองนะครับผม
ครับ
<laughs> ขอบคุณอาจารย์เอิร์ธมากๆเลยนะครับผมนี่ขอบคุณมากนะครับกับ PSR ยังวะ SX เก้าร้อย นะครับผมโอเคครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ